หกสิบวินาทีครับผมช่วงหนึ่งนาทีแรกครับถ้าโดนแบนไม้ไปก็ไม้หายเลยครับพี่โก
โอเคครับโอเคครับคุณผู้ชมฮะ โอเคครับผู้ชมมาแล้วมาแล้วครับเกมเริ่มต้นขึ้นมาแล้วเนี่ยครับกลายเป็น Get to Trophy ขึ้นนำมาก่อนแล้วเสียไม่ได้ครับ trade มาเป็นสองต่อสาม สามต่อสองฝั่ง Get to Trophy นะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เหลืออยู่ผู้เล่นอยู่ประมาณสิบหกคนนะคุณผู้ชมฮะสิบหกเท่าครับตอนนี้สี่ต่อสี่ยังไงสูสีอีกแล้วคุณผู้ชมฮะแล้วยังไงเสียไม่ได้จะแก้เกมยังไง
เฮ้ย
Get to Trophy ตรงนี้เหมือนจะ on fire อยู่อย่างต่อเนื่องครับแต่เสียไม่ได้กลับมาแล้วครับว่าวฮะเก้าต่อห้าแล้วแล้วตอนนี้จำนวนผู้เล่นของทางฝั่ง Get to Trophy เหลือเพียงแค่สิบเอ็ดคนเท่านั้นครับน้องว่าวฮะโอ้โห
ครับผมตัดภาพมานี่ดูโดยรวมนี่สกอร์ยังถือว่าสูสีอยู่ครับสกอร์ไม่ห่างครับมาดูทางด้านของโฮปครับผมชุบเพื่อนอยู่ยังไงกลางวงไฟครับจูดี้เอ็กซ์ซากุระทาวครับเก็บไปสองรวมถึงเบรดเพื่อนไปด้วยยังไงโฮปตื่นมาแล้วหน้าที่ของผมคือไม้ครับเพราะฉะนั้นแล้วผมต้องไปไม้ให้สุดทางมาครับคุณผู้ชมครับเจ็ดคนสุดท้ายของเกตทูโทฟี่เห็นช่องว่างมาแบบนี้โฮปบอกอย่าให้เหลือครับผมช่องว่างตรงไหนมีขอเติมหน่อยแล้วกันครับเราเรียบร้อยครับโฮปเฮ้ย
อืม ครับ อืม
โอ
โอ้โหพ้อลั่นแล้ว on fire แล้วเสียไม่ได้ครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับ Get to Trophy ครับยังไงเอ่ยตรงนี้จะแก้เกมยังไงดีครับต้องบอกเราเสียไม่ได้มาแล้วตอนนี้เหมือนจะพยายามจะ
ยี่สิบคน
move เพื่อนมาแล้ววิ่งกันมาเร็วมากครับบอกครับโอ้โหมีอะดรีนาลีนครับบอกเห็นไหมฮะโอ้วิ่งกันมาซอยซอยจึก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 แล้วตรงนี้ครับโดน
โอ้ ครับผม
burst พร้อมกับกด nano damage แล้วผู้ชมฮะมีทางโซลิเปอร์นะบอกเสียไม่ได้กด skill กดของกันดีมากๆครับแล้วชัยชนะใน
โอ้โห
map แรก win ที่แรกราวแรกของ map แรกตกเป็นฝั่งของทีม
อ่ะ เสีย
ไม่ได้
ไม่ ได้ มาแล้วครับผมเสียไม่ได้ครับวินแรกของเขาครับผมเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นลั่นๆนี่เป็นคิงจูดี้เอ็กซ์ซากุระทาวนะโอ้โหแน่นอนจริงคนนี้
ครับผมต้องรอ ต้องรอดู เอ็ม วี พี แล้วคุณผู้ชมฮะว่าจะขนาดไหนอะไรยังไงครับผมตรงนี้ฮะ
อืม ครับ
เออ
อ่า
แต่ยังไงครับโผล่มาอย่างนี้ต้องรอรับชมครับรอบหน้าเป็น
ยังไง
SMD ไหมว่าวเสียไม่ได้พี่ดูแปลกเวลายืดๆอ่ะ
เออเป็น SMD นะ เอส เอ็ม
อืม
ดีนะ
ดีโอเคครับ
อ่า จูดี้มันลั่นนะนี่คอมเมนต์จากผู้ชมคือจูดี้จูดี้ลั่นนะแต่จูดี้ก็เอาเพื่อนไปด้วยเหมือนกันนะเก็บเบรดไปเมื่อกี้ที่ผมเห็น
อืม ครับ
kill feed ขึ้นอยู่
ต้องบอกว่าถ้า แอล เค มีคิงสเตฟา SMD ก็มีคิงจูดี้ครับอ่าเออ
เอ็มมีคิงจูดี้เหรอวะเออ ก็วัดกันไปหน่อยแล้วกันนะ แอล เค เจอกับ SMD ฮะเปิดไฟมายังไงครับกด Regeneration มากด Blood Seal มานะครับผมหิวเลือดมานี่จะขึ้นเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเองโอ้นี่โดนสนับขัดกันไปก่อนเลยยังไงโดนขัดเกลาจิตใจแต่หัวใจมันยังสู้อยู่โฮปไล่ตีดึงมาดึงมาแล้วเหวี่ยงไปโดนเพื่อนโอ้จัสคิดดิ้งครับเก็บไปกันโฮปก็เก็บแล้วนะของฝั่งตรงข้ามไปเหมือนกันยังไงฮะสิบต่อสิบเอ็ดเฮ้ยแต่เกตโทฟี่คนเยอะกว่าหนึ่งคนแต่
ครับ โอ้โห โอ้ย
kill feed ครับเสียไม่ได้เยอะกว่าหน่อยนึงครับหกคนเท่านั้นเอง
แล้วเสียไม่ได้ชุบเกิดมาแล้วที่ครับว่าตอนนี้เป็นสิบต่อแปดคุณผู้ชมฮะเสียไม่ได้พยายามนั่งชุบด้วยด้วยความที่มีไม่ยังไม่ได้กดครับทางโอเมก้า เอ ดี กดได้ยังครับ
กดไปแล้วกดไปแล้วฮะ
กดมาแล้วครับเหมือนจะกดมาในช่วงเฟสท้ายครับต้องบอกเสียไม่ได้ที่เลือกกดของกันดีนะมันเหมือนจะเป็นหลุยแรงตามลมหรือเปล่าครับที่เป็นคน
อืม
ไอ จี แอล คอยกดคอยสั่งแผนถูกไหมฮะ
น่า มีสิทธิ์มีสิทธิ์
แล้ววิ่งแล้ววิ่งแบบว่ากากศพให้เพื่อนตรงนี้ครับต้องบอกเลยว่าวิ่งผัดกันซอยผัดกันบู๊ตรงเนี้ยผมบอกให้ว่าได้เปรียบมากๆคุณผู้ชมฮะสำหรับเสาตรงนี้ครับผมมันปิดได้นะทุกมุมเอานี้ก็เอ้าแล้วเพื่อนวิ่งให้ครับเมื่อกี้เวอร์เทบอกเอาเพื่อนแล้ววิ่งให้ทำไมล่ะเพื่อนเอ้ยโอ้โห
ครับ โอ้โห โอ้โห เอ อ วิ่งให้เทลเทลก็บอกหวานหมูเลยครับแบบนี้ครับยังไงเทลตีมาแล้วเจอจูดี้เฮ้ยแล้วยังไงคิงไม้กับคิงไม้เจอกันคิงไม้กับคิงไม้ยังไงคิงไม้จูดี้
นั่นนะสิฮะโอ้โห เออ แล้วไงจูดี้ตีมาอย่างงี้จูดี้ตีจูดี้ไม่แตกเทลยังไงแล้วจูดี้ดิฟซ้ายดิฟขวามาเทตรงนี้จูดี้ยังตีไม่แตกแล้วจูดี้ตีลงมายังไม่หลับแล้วเป็นหลิวครับตรงนี้ฮะโอ้โห
เทล เออ โอ้โหมีแต่ไม้ ครับผม
เทรดมาให้เพื่อนตรงนี้ครับแล้วไงตีลงไปโอ้โหหลิวเอ้ย
อืม
ลั่นมากเลยนะ
ยังไง หลิวนะ
เออแอบลั่นนะ
อืมครับผม
แต่ดูหลุยแรงตามลมครับโอ้โหตรงนี้ครับแล้ว
โอ้โห
บูทตามหลังมาเล่นกับเพื่อนตรงนี้ฮะ
อุ้ยมีกดเอ็นด้วย
กี้เหมือนมีเออมีกดเอ็นนิดนึงครับเหมือนจะมีเหมือนปกติชินว่าเอ้ยบูทให้หน่อยเพื่อนเมื่อกี้ลืมว่าคุยทีเอสอยู่ครับผู้ชมฮะตรงนี้ฮะโอ้โห
<laughs> แถมแถม อ่า ครับยังไงฮะหลุยโอ้โหแล้วแอนิเมชันไปครับหลุยฮะอ่าแต่เป็น kill feed ขึ้นบี
เมลมไปเลยครับ
ทู นะ
อืม
อืมยังไง
ไหลครับวงวงนัวครับวงนัวครับ
ครับโอ้โหแล้วไม้เนี่ยคือไม่สนใจแล้วครับจังหวะนี้ฮะออกกล้องกันก่อนเลยครับมันมาแล้วคนสุดท้ายครับกับเกตโทฟี่และจบเกมครับยี่สิบคนยืนครบหมดครับชัยชนะราวที่สองแมตช์ที่หนึ่งได้แก่ทีม
โอ้โห
เอส
เอส เอ็ม
เอ็ม ดี
ดี
Winner Go
โอ้โหแล้ว map แรกเป็นทางฝั่ง เอ เอ็ม ดี ก่อนเลยครับมาดู เอ พี กันหน่อยครับว่าวฮะทางฝั่งของเสียไม่ได้เป็นใครยังไงบ้างครับ
ครับผมเป็น Vertex ครับผมกิกิครับผมนะคิวเจ็ดตายสองครับแล้วก็ทางด้านของ Get Trophy ครับผมเป็น Paul Love Boss นะฮะคิวสามเดทสามครับผู้ชมครับก็โดยรวมเนี่ยถือว่าไม่ค่อยได้ค่านะ
ต้องเหมือนว่าไฟ ใช่ไฟกลางของทางฟ้าของของทางฝั่งของทางฝั่ง Get to Trophy เหมือนจะยังไม่ on fire นะเหมือนจะยังไม่ลั่นสู้ทางเสียไม่ได้ไม่ได้นะว่าวนะอืม
อืมครับผม
ต้องบอกว่าต้องดูว่าไม้วงกลางยังไม่ยังไม่ได้มีใครโดดเด่นหรือฉีกออกมาแบบไล่แบกเพื่อนเนาะหรือว่ายิงแบบ
อืม
หรือต้องบอกว่าหรือว่าแบบว่าตีแบบลั่นๆเนาะว่าวเนาะอืม
อ่ายังยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นตอนนี้
ใช่ครับผม
อ่าก็เดี๋ยวรอดูครับในแบบที่สองนะเป็นยังไง ครับ อาจจะเป็นเหมือนทุกทีมที่ผ่านมานะราวแรกแบบแรกคือยังแบบต้องดูก่อนว่าเขาเล่นยังไงนะอย่างน้อยไม่ได้ศูนย์แต้มก็แบ่งกันไปคนละแต้มหนึ่งแล้วกัน
ครับ ถูกต้องครับแล้วแมปที่สองโผล่มาเป็นสนามบินค่ายทหารครับน้องว่าวฮะตรงนี้ฮะ
นะครับผม
เอาละครับอืม
ดูจับสายก็รู้ล็อกแน่ๆโอ้โหอันนี้พี่ขออนุญาตนะครับพี่
ครับ
พี่ไปดูตรงไหนมาวันนั้นเขาจับสุ่มด้วยกันนะพี่พี่ไม่ได้ดูนะฮะ นะครับไม่มีนะ วันนั้นที่จับก็คือจับกันไลฟ์สดด้วยนะครับตรงนั้นน่ะ ผมว่า
ครับผม
พี่ไม่ได้ดูตอนจับหรือเปล่าครับ อ่า มาครับผู้ชมยังไงนมสดครับแชงคริต้า อืมมาครับผมจะเริ่ม start in สิบแปดวินาทีครับการแบนก็คงยังเป็นรูปแบบแบนเดิมอยู่นะครับผมผู้ชม สิบวินาทีครับผู้ชมครับ เอาที่สองครับผมเอาขออภัยเราหนึ่งในแมปที่สองครับผู้ชมครับจะเป็นใครฮะ ที่ได้รับชัยชนะไปครับผม SMD ครับต้องการอีก สองคะแนนนะครับผมสองราวนะเพื่อได้สามแต้มไปนะครับผมมาครับ
ครับ ถูกต้องครับผู้ชมฮะมาครับผมตรงนี้เปิดไฟมาแล้วไงรอบนี้เหมือนจะเป็นฝั่ง
เปิดไฟ
SMD ครับที่เปิดได้ดีกว่าอีกแล้วเขาบอกว่าเกตทูโทฟี่ก็ทำดีเหมือนกันผู้ชมฮะ kill feed นำแต่ตัวผู้เล่นของเกตทูโทฟี่ยังมากกว่าสองตัวผู้เล่นครับยังไงครับแบบที่สองเกตทูโทฟี่แก้มาหรือเปล่าแล้ว
อืม อุ้ย
วงกลางเหมือนจะมีการเอ้ยมานะว้าวเหมือนแอบมานะเกตทูโทฟี่บอกเฮ้ยพี่เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะพี่พูดว่าอะไรนะพี่โกพี่ว่าวพี่มาอยู่นะพี่ตรงนี้สิบเอ็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหลือสิบ
kill เข้าไปแล้วสิบสอง kill แล้วครับผู้ชมฮะและไงเกตทูโทฟี่ boost ซ้าย boost ขวามาหาเหลี่ยมชิ่งหาเหลี่ยมตีคุณผู้ชมฮะยังคงตีได้อย่างต่อเนื่องเกตทูโทฟี่ขึ้นนำมันต่อเนื่องแล้วฝั่งเสียไม่ได้ต้อง reset กันให้ได้คุณผู้ชมตอนนี้ครับ
ครับผมอ้าวยังไงครับ Get to Trophy ฮะไม่รู้ไปได้ยินมาหรือแก้เกมมาแล้วครับผมหกต่อสิบเจ็ดครับ Get to Trophy นำหลาเลยฮะชั่วโมงนี้โซ
อืม
ฟิตไดเวอร์ยังไง เอฟ วัน Diver หรือเปล่านะครับน่าจะรถแข่งนะ
เอฟ วัน Diver ครับ เอฟ วัน Diver ครับถูกต้องครับ
อ่า ยังไงครับหยิบเพื่อนมาก่อนครับไม้นี่อย่าให้ว่างตำแหน่งนะคือถ้าเจอตรงไหนไม้ต้องรีบเล่นนะคุณผู้ชมครับโอ้แล้วจับจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วผมโดนไม้แทรกเข้าไปครับเทรดสวยๆจาก
ครับ
Get to Trophy ยังไงครับตัดภาพมาชุบให้เพื่อนอยู่นี่โซครับก็
ครับ
พยายามหาจังหวะครับคุณผู้ชมครับจังหวะลงอยู่หรือยังไงหรือมากันบ้านหรือยังไงฮะหรือรอดันพร้อมกันแล้วยังไงครับดูเหมือนจะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
ไถมาพร้อมกันแล้วยังไงเสียไม่ได้ตอนนี้เหลือเพียงสิบเอ็ดคนครับโฮปยังไงมือไม้สองคนอยู่ตรงนี้เคนดิฟครับเก็บเกตไปมีโฮปครับที่ทะลุมาคนเดียวแล้วแบบนี้จะไหวหรือเปล่าโฮปเฮ้ยทะลุคนเดียวเลย อูต้องแบกแล้วแบบนั้นต้องผมตากล้องฮะไปดูโฮปได้ไหมฮะโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับ headshot ไปครับโซ เอฟ วัน Diver ยังไงฮะ นี่ครับโอ้แล้วเก็บ double kill ไปครับผมเก็บเคนดิฟไว้แล้วโฮปครับคุณผู้ชม
แล้วยังไงโอ้ โห แล้วมาแล้วที่โฮปคุณผู้ชมฮะแล้วที่ทางสั่งเสียไม่ได้เหลือเพียงห้าผู้เล่นแล้วโฮปจะพลิกสถานการณ์ได้ไหมครับชื่อโฮปชื่อแห่งความหวังตรงนี้ฮะแล้วไม้ยังไม่ออกยังตีว่าแล้วหมุนมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลิฟลักครับคุณผู้ชมฮะสามสิบต่อสิบสามไปแล้วเกตทูโทฟี่จำนวนผู้เล่นมีอยู่สิบหกท่านนะตอนนี้เหมือนพยายาม
อุ้ย ครับผม โอ้โห
reset เกิดขึ้นมาแล้วแล้วพยายามวิ่งมากากศพบอกว่าเพื่อนบอกกลับบ้านเลยเพื่อนศพก็เหลือน้อยแล้วเอ้ยผู้เล่นก็เหลือน้อยแล้วตีมาลูน่าเนี่ยครับลูน่าเทพสงครามตีได้ไหมลูน่าพยายามจะหาจังหวะชุบไอ้ขออภัยครับหาจังหวะซ้ำตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วได้ไหมครับตรงนี้จำนวนฝั่งผู้เล่นของทางฝั่งเสียไม่ได้เหลือเพียงสองตัวผู้เล่นเท่านั้นครับว้าว
ครับ อืมเอาแล้วครับผมเนี่ยฮะคือเสียไม่ได้เนี่ยผมว่า ติดอยู่อย่างเดียวนะครับเขาจะชอบไหลนิดนึงนะเวลาแบบเช้าชัยชนะเริ่มมาเขาจะเริ่มแบบกลางๆเกมจะเป็นแบบนี้
ครับ อืม ครับ
<laughs> บ่อยนะครับผมอ่ะชัยชนะครับผมราวที่หนึ่งแมปที่สองได้แก่ทีม
อืม Get
Get to
to Trophy
Trophy อันนี้ยาวหน่อยอันนี้ยาวยาว
โหชื่อยาวนะเออชื่อยาวมากเลย Get to Trophy
เออเดี๋ยวจะบอกว่าชัยชนะตั้งแต่ Get ธรรมดาสั้นไปไง
อืม
นะครับถ้า Get to จัดชื่อเต็มไปเลยแล้วกันฮะ อ้าวยังไงครับก็ชนะไปแล้วนี่อย่าเพิ่งได้ใจ SMD นะครับผมการแข่งขันมันยังไม่จบครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
ถูกต้องครับ ต้องบอกงี้ครับว่าวครับว่า
นะครับ
Get to Trophy นี่ตอนนี้ มีสิทธิ์นะที่จะแบ่งแต้มนะแล้วโมเมนตัมกลับมาหาเขาด้วยนะต้องดูนะว่า
อืม ครับ
SMD จะแก้เกมยังไงครับสำหรับทางนมสดแชงเกต้าตรงนี้เห็นภาพจับพอดีตรงนี้ครับมาครับ
ครับผมอ้าวยังไงชั่วโมงนี้มาเลยครับผมเปิดไฟมา Regeneration จัดกันไปคนละขวดเลยครับชั่วโมงนี้ฮะอ้าวมา first blood เป็นของใครครับใครจะขึ้นหนึ่ง
ครับ
kill ก่อนแล้วเป็นเสียไม่ได้ก็ได้เปิดกันมาก่อนเลยแต่ว่าทางด้านของเกตทูโทฟี่ครับก็ได้สกอร์
ครับ
kill สี่มาเหมือนกันสกอร์สี่สี่
ครับ
เท่าชนกันมาแต่ผู้เล่นก็เหลือสิบสี่เท่ากันเหมือนกันเอา
เอาแล้วไงเอาแล้วไงครับคุณผู้ชมฮะและยังไงครับ Get to Trophy เหลือผู้เล่นอยู่สิบสองเท่าเหมือนกันแต่สกอร์ยังคงตามอยู่นิดหน่อยครับตอนนี้พยายามชุบไม้ขึ้นมาก็เลิฟลักครับผมตรงนี้มาดักชุบครับตรงนี้เป็นทางเจอทางอเล็กเลียวศักดิ์หรือเปล่าเมื่อกี้เอาอเล็กเหล่าซื้ออเล็กเหล่าซื้ออเล็กเหล่าซื้อตรงนี้ฮะแล้วมาแล้วคุณผู้ชมมายังไงครับเลิฟลัก
อเล็กเหล่าเสือ
Get to Trophy ครับพยายามหาจังหวะเล่นอยู่วงกลางอยู่วงอยู่แล้วเป็นเสียไม่ได้ที่กลับพลิกขึ้นมาแล้วเสียไม่ได้บอกเอ้ยสามต้องเอาสามแต้มดิหลุยบอกตรงนี้ฮะสามแต้มดิวะตรงนี้ได้ไหมฮะจุ๊บจุ๊บเลิฟครับตรงนี้ฮะเลิฟเคียวโฮครับตรงนี้ฮะโหไม่อยากกินน้ำมังุ่นเคียวโฮหรือ
เฮ้ย สามแต้มอยู่วะ อ่านั่นสิครับผมจังหวะหิวพอดีก็เลยตั้งชื่อนั้นเลยมายังไงเมฆสตาร์คเลียวครับผมหลับทั้งวันจริงๆคนนี้ฮะแต่ถ้าตื่นมานี่คือปีศาจอีกคนนึงเลยครับ
แม่ ครับ อืม ครับ ครับโอ้โหแล้วจุ๊บจุ๊บครับเมื่อกี้โอ้โหยกสวนมามุมเมื่อกี้สวยงามมากครับและไงครับเลิฟรักตรงนี้ครับโอ้โหตีจุ๊บไม่แตะแล้วจุ๊บสวนหายแล้วจุ๊บจุ๊บครับคุณผู้ชมฮะแล้วยังมา
โอ้โห โอ้โห
on fire ต่อด้วยจุ๊บจุ๊บโอ้โหไปตีหลังอีกครับเมื่อกี้ฮะ
โอ้โห ยัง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 
แล้วยังไม่ตายครับจุ๊บจุ๊บตรงนี้เปิดหัวเปิดมาแล้วฟีดจะเป็นของใครตรงนี้ฮะจุ๊บจุ๊บหรือเปล่าฮะยังไงตีมาแล้วเป็นจุ๊บจุ๊บอีกแล้วฮะโอ้โห
โอ้ได้ด้วย
on fire อย่างต่อเนื่องครับจุ๊บจุ๊บเลิฟเคียวโหครับผู้ชมฮะและน้องจุ๊บตอนนี้บอกเลยว่า
โอ้โห
on fire แล้วครับพี่หลุยตรงนี้จุ๊บบอกผมละผมเล่นให้พี่ตรงนี้จุ๊บมาแล้วแล้วจุ๊บวิ่งซ้ายวิ่งขวามาตรงนี้เหมือนจะมีเพื่อนต่อยให้ครับตรงนี้แล้วภาพตัดมาเป็นมุมสูงครับคุณผู้ชมฮะโอ้
ไหลเลย ครับผมยังไงฮะนี่ถ้าเป็น
กำลังพากเป็นเรือหางยาวเลยเมื่อกี้ฮะ
ครับถ้าเป็นศัพท์นี่ภาษา พี บี เลยจังหวะเข้าหัวเมื่อกี้เขาเรียกว่าฉีน headshot
อืม อืมเสียงเฮชอตแล้วถ้าค่าอีกอะว่าว
อ่า ฉีน headshot เหมือนกันฮะเป็นหัวติดกันนะเอาโหเราเรียบร้อยครับผู้ชมครับชัยชนะสามแต้มที่ได้ไปไม่ใช่แก๊งไหน
อ๋อ
victory ได้แก่ทีม S
S
M
M D
D Go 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 go
โอ้โห โหดมากครับคุณผู้ชมฮะ SMD ครับผม ยังไงก็ยินดีกับ
ครับ
SMD นะครับที่ได้สามแต้มไปในวันนี้ครับ แล้วก็แสดงความเสียใจให้กับทีมเอ่อ Get to Trophy ครับต้องบอกว่านี่เป็นแค่รอบเก็บคะแนนเท่านั้นยังมีโอกาสอีกเยอะคุณผู้ชมฮะสำหรับ
ถูกต้อง
ทีม Get to Trophy ครับผู้ชม